สวัสดีครับมื้อนี้ แม่มะลิครัวบ้านๆสิมาเฮ็ด หยัง
ส้มงัว ขั้นแรกก็ สับเนื้อให้ละเอียดก่อน
ครับ
เนื้อเราก็เอาแต่เนื้อนี่เราบ่ใส่มัน เพราะว่า อยากกินส้มงัวคืออยู่บ้านเราเนาะ ก็เลยไปซื้อกินบ่แซ่บเลยจะเฮ็ดเอง
อันนี้ต้องใช้ใบตองบ่เฮ้ย
บ่ อันนี้บ่มีใบตองใส่ถุง
ใส่ถุง
เฮ็ดแบบง่ายๆ เฮ็ดพอดีกิน
ยุคใหม่ ส้มงัวยุคใหม่ครับเขาใส่ถุงพลาสติกเอาครับ
สับให้มันบ่ต้องละเอียดมากหรอก ส่ำหนึ่งก็พอ
ครับ
เราก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราสิมา ตำกระเทียม เทียมก็สิเป็นกระเทียมโทนเด้อกระเทียมโทน
เทียมโทนเป็นจั่งใดอะ
กระเทียมโทนก็คือกระเทียมมีหัวเดียวนี่ ตำยากแหน่จักหน่อย
ก่อนอื่นเขาก็ตำกระเทียมบ่แม่นตำพริกเด้อครับตำแต่กระเทียมอย่างเดียว
มันตำยาก
มันตำยากก็หั่น กระเทียมโทนนี่มันสิเป็นอันเดียวเนาะ มันบ่แม่นเป็นกีบเนาะ แต่ว่าความ โอ้ยความเผ็ดความ อันนั้นมันสุดยอดนะครับกระเทียมโทนเนี่ย
มันหอม
มันหอม มันหืนมันอะไรนะ ต้องสัมผัสจักเที่ยล่ะครับว่ากินแบบใดอธิบายบ่ถูก กระเทียมโทนเปรียบเสมือน วาซาบิของญี่ปุ่นคือกันล่ะครับ
แม่น
ขึ้นจมูก
เออ
เนาะเร้าใจ
หอมอ่ะ นี่อยากให้มีโทรศัพท์มีกลิ่นได้ หอมอีหลี
อือฮึหอม
หอมกว่ากระเทียมธรรมดา
ครับ ตำแหลกบ่
บ่สับยากเพราะให้มันเสียหลาย
พอให้มันหยาบๆบ่ครับ อันนี้ก็คือ
เนื้อที่เราสับแล้ว
เนื้อที่ แม่หมักไว้แล้ว โอเค
ใส่เสร็จ ไป
เฮ็ดส้มนี่มัน ต้องจักมื้อถึงสิกินได้
ถ้ามันอากาศร้อนๆก็2 มื้อ
อันนี้เรา
แต่พ่อแต่แม่พาเฮ็ดก็2 มื้อ ถ้าเกิดมักบ่ส้มหลายก็มื้อกว่า2 มื้อนี่ล่ะ โอเค
เขาใส่กระเทียมเข้าไป
แล้วก็ใส่กระเทียมแล้ว เราก็ ที่การที่จะเป็นส้มเราก็ต้องมี
ข้าวเหนียวบ่ครับ
ข้าว เหนียว
ข้าวเหนียวที่เขานึ่งบ่
เราก็ ข้าวนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแม่ สิเอาไปหยัง อืม
ใส่น้ำ
ต้องอ๋อใส่น้ำ พอ อืมอ๋อพอให้มันแตกนี่บ่เฮ้ย
จ้ะ
แล้วขยุ้มเข้ากันบ่
อืม แล้วก็
สิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือ
เทเกลือ
ใช่ครับ เกลือนี่สำคัญที่สุดในการ
เรากะเอา
หมักเนื้อ ว่าสิออกรสชาติแนวใด
เดี๋ยวเราชิมเบิ่งก็ได้
อืม รสดีใส่อยู่บ่
ขาดบ่ได้ก็คือ บ่ใส่ ใส่ผงนัว
โอ้ใส่ผงนัว
เดี๋ยวเราก็มาสิขยำ
ครับ ขยำ ส้มนี่เฮ็ดยากเดะครับเฮ็ดบ่เป็นขี้แตกครับ
บ่แม่น
เฮ็ดเป็น
แต่
ดูดจนนิ้วหายครับ
เราต้องดูให้มันเข้ากัน
ความหมายของคือการว่านิ้วหายนี่คือว่าแซ่บหลายบ่ล้างมือนะครับ ดูดจนนิ้วหาย เฮ็ดบ่เป็นนี่ขี้แตกขี้แตน แล้วแต่คนครับ ลางคนก็เฮ็ดแซ่บคักครับแล้วแต่สูตรเขาเจ้าเนาะ
ต้องคั้นให้คั้นให้มันได้นะ
อืม อ้อหอม
ถ้าคั้นบ่ได้มันสิ บ่นี่ แต่ยามเราไปซื้อเขาเจ้ากินมันบ่ค่อยแซ่บปานใด
สมัยผมเป็นเด็กน้อยเขาเจ้า เอาใส่ ขาพับครับเขาเจ้าฟักลาบอยู่ ใส่ขาพับฟักลาบ ฟักเนื้อเสร็จเขาเจ้าจกออกมาโอ้สุก เขาเจ้าว่าเป็นแล้วว่าซั้นเอาให้กินเลยครับ แซ่บขนาด
เราบ่ต้องเอาเค็มมากเอาไปลอยเวลาส้มมันจั่งสิพอดี
ปล่อยลอยบ่ มันจะออกส้มบ่เฮ้ย
อืม
เอออันนี้ก็
เค็มหลายมันสิบ่เป็น
เอาแบบจั่งใด
พอส่ำนั้นนะก็เอาลิ้นแตะๆ
เอาลิ้นแตะๆแม่บอกว่าเอาพอ
พอ
เค็มๆนิดหนึ่ง
บ่เค็ม
บ่เค็มบ่ครับ
เอา ปล่อยๆนะเอาส่ำหนึ่งน่ะ
ปล่อยลอย อืม แล้ววิธีการ บ้านเรา สำหรับคนกรุงก็ บ่มีใบตองบ่มีใบตองก็เฮ็ดง่ายๆครับ เอาใส่ ถุงพลาสติกเรานี่ครับ ประมาณ2ช้อนบ่เฮ้ย
กะกินเทื่อละเที่ย
เออ2ช้อน พอแล้ว ก็หมุนให้มัน ใส่ลูกโดดลงไปนำแฮ่งดีครับ
ใส่ลูกโดดว่าเผื่อเวลาอั่นบักพริกมันสิส้มเป็นก็เบิ่งบักพริกนะ
เบิ่งบักพริกเอาบ่เฮ้ย
อืม
อืม
จักแม่พาเฮ็ดจั่งซี้
โอเค
เอาแบบติดมือ
ครับ ลางคนก็พับบ่สวยงามก็บ่เป็นหยัง พับพอให้มันอยู่เนาะ มัดตอนๆ แล้วก็ไปถิ่มไว้ จักมื้อได้กินเฮ้ย
2 มื้อ
แดดร้อนๆ บ่ได้ถึง 2 มื้อดอกเนาะ
นี่
นี่
เสร็จแล้ว
เนี่ยครับ ส้มเนื้อครับ ส้มเนื้อ ต้องรออีก 2 มื้อนะครับ แม่นบ่แม่ รออีก 2 มื้อจั่งสิได้กินครับ หรือมื้ออื่นก็ได้กินละมั้งเนาะ
ถ้าเราอยากกินโดนๆ เราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ ใส่ตู้เย็นมันก็
ความหมายของผมคือ มื้ออื่นยามมื้อแลงก็กินได้แล้ว ถ้าแดดร้อนๆ นะครับ เนี่ย สุดยอดนะครับ เอามาแกล้มเหล้าทอดก็ได้ครับ ให้ลูกหลานไปกินไปโรงเรียน ครับ สำหรับมื้อนี้แม่มะลิครัวบ้านๆ เสนอ ส้มงัว แม่นบ่
ส้มงัวแบบเฮ็ดง่ายๆ
เฮ็ดง่ายๆ ครับ วิธีของแม่ก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งครับ ขอบคุณครับ สำหรับคนที่ติดตาม
เดี๋ยวถ่ายนี่หน้าตาก่อน
นี่ครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้แม่มะลิครัวบ้านๆ ให้เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ